ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้ผ่านไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องจบฤดูกาลเนี่ยก็ต้องมาดูหน่อยว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยในแต่ละตำแหน่งมีผู้เล่นคนไหนทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก เริ่มจากตำแหน่ง Point Guard ก่อน ในคลิปนี้จะแบ่งเป็น ห้า เลเวล ผู้เล่นที่เล่นได้ดี ผู้เล่นระดับ All Star ผู้เล่นที่เป็น star ได้แล้ว ผู้เล่นที่เป็นซูเปอร์สตาร์ และก็เป็นผู้เล่นระดับ เอ็ม วี พี ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่อันแรก ผู้เล่นที่เป็นตัวจริง และมีฟอร์มที่ดีในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เริ่มกันที่คนแรกเนี่ยนั่นคือเฟร็ดแวนวีทเฟร็ดแวนวีทย้ายมาอยู่ล็อกเก็ตช่วยให้ทีมดีขึ้น และก็เกือบลุ้น play-in play-off ได้ เจ้าตัวมี สิบเจ็ดจุดสี่ คะแนน สามจุดแปด rebound แปดจุดหนึ่ง แอสซิสต์เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้เฟร็ดแวนวีทจะเข้าระบบ และก็ยกระดับทีมล็อกเก็ตไปอีกหนึ่งเลเวล คนต่อมาเนี่ยที่เล่นได้ดีนะครับนั่นคือเคทคันนิงแฮม แม้ว่าดีทรอยต์พิสตันผลงานจะยอดแย่ แต่ถ้าดูผลงานส่วนตัว เคทคันนิงแฮมมี ยี่สิบสองจุดเจ็ด คะแนน เจ็ดจุดห้า แอสซิสต์มาตรฐานดีกว่าเดิม หวังว่าปีนี้เขาจะปังกว่าเดิมนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือ ซี เจ แมคคอรัม ซี เจ แมคคอรัม อยู่ในมาตรฐานที่ดี เขามี ยี่สิบ คะแนน สี่จุดหก แอสซิสต์และ สาม คะแนนเนี่ยยิงอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เขาเป็น point guard ที่ดูแลเกมได้ดี และก็จบสกอร์ได้เฉียบคม เรียกว่าเป็นหนึ่งปีที่ผลงานดี คนต่อมาเนี่ยนั่นคือดีโล ดีโลฤดูกาลปกติ ฟอร์มแจ่มมาก เขามี สิบแปด คะแนน หกจุดสาม แอสซิสต์ สาม แต้ม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แม้ว่าในเพย์ออฟระดับการเล่นของเขาเนี่ยจะตกลงเหลือ สิบสี่ คะแนนและ สี่จุดสอง แอสซิสต์ สาม แต้มก็ตกลง แต่ว่าฤดูกาลปกติผลงานเขาดีนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาที่เล่นได้ยอดเยี่ยมนะครับ นั่นคือโคบี้ไวท์โคบี้ไวท์มีฤดูกาลที่ดีมากกับชิคาโกบูลเขามี สิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนน ห้าจุดหนึ่ง แอสซิสต์และก็หลังจากนี้น่าจะปังกว่าเดิมนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคืออิมมานูเอลควิกลีย์ควิกลี่หลังจากย้ายไปสู่โตรอนโตแรปเตอร์ได้เฉิดฉายได้เล่นเกมรุกเต็มเม็ดเต็มหน่วย เขามี สิบเจ็ด คะแนน สี่จุดเก้า แอสซิสต์และได้สัญญาระยะยาว น่าจะได้โชว์ฟอร์มต่อ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือไทอาร์ตโจนไทอาร์ตโจนในบทบาทการเป็น sixth man เนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ และปีนี้เขาเป็น point guard ที่ดี เป็นตัวเชื่อมเป็นตัวจบ เขามี สิบสอง คะแนน เจ็ดจุดสาม แอสซิสต์ field goal สาม แต้ม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือหนึ่งใน point guard ที่อยู่ในมาตรฐานที่ดีเสมอนะครับ ผู้เล่นคนต่อมา ในฐานะตัวสำรอง ต้นปีเนี่ยมีลุ้นรางวัล Sixth Man of the Year นั่นคือรัสเซลเวสต์บรูกเวสต์บรูกมี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน ห้า rebound สี่จุดห้า แอสซิสต์และก็เป็นส่วนสำคัญที่พาคลิปเปอร์แล่นฉิวในปีนี้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือจอร์จกิดดี้จอร์จกิดดี้ฤดูกาลปกติเล่นดีนะครับ เขามี สิบสองจุดสาม คะแนน สี่จุดแปด แอสซิสต์พา โอ เค ซี เป็นทีมระดับต้นๆ แต่รอบเพย์ออฟติดปัญหาเรื่องการยิง สาม คะแนน จากนี้ไปเขาเทไปอยู่ชิคาโกบูลหวังว่าจะได้เฉิดฉายอีกครั้ง และก็ดาวรุ่งหน้าใหม่นี่คือเคยอนเต้จอร์จ เคยอนเต้จอร์จสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงที่ยูทาห์แจ๊สได้ เขามี สิบสาม คะแนน สี่จุดสี่ แอสซิสต์เป็นหนึ่งในการ์ดดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ เลเวลต่อมานะครับนั่นคือเลเวล All Star ผู้เล่นที่อยู่ในมาตรฐานที่ดีเนี่ยนั่นคือ ดี Aaron Fox ดี Aaron Fox เนี่ยปีนี้ฟอร์มแจ่มแจ๋วมากๆ เขามี ยี่สิบหกจุดหก คะแนน สี่จุดหก rebound ห้าจุดหก แอสซิสต์ สามแต้มพัฒนาไประดับ สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในมาตรฐานที่สวยมากๆนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือ traeyoung traeyoung ในฤดูกาลปกติยังทำงานได้ดีมาก เขามี ยี่สิบห้าจุดเจ็ด คะแนน สิบจุดแปด แอสซิสต์เรื่องเกมรุก traeyoung ยังยอดเยี่ยมเสมอ และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จับต้องได้ในมาตรฐานการเล่นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือจาเมาจามาลเมเล่จามาลเมเล่อยู่ในมาตรฐานระดับออสตาและแต่เพียงเขาเนี่ยไม่ติดออสตาเขามี ยี่สิบจุดหก คะแนน field goal สามแต้มระดับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นตัว run เกมที่ดีมากของเดนเวอร์นักเก็ตคนต่อมานะครับนั่นคืออาจารย์จูจูฮอลิเดย์จูฮอลิเดย์เนี่ยอยู่ในมาตรฐานระดับสี่เนี่ยแหละเขามองว่าฤดูกาลปกติเนี่ยจารย์จูยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ซึ่งอาจารย์จูเนี่ยค่อยไปสำคัญในส่วนที่เป็นลุ้นแชมป์แต่มาตรฐานการเล่นตลอดฤดูกาลเนี่ยไม่ได้ว้าวมาก แต่มาเรื่อยๆ และส่งประสิทธิภาพ อีกหนึ่งคนที่ลดระดับมาอยู่ออสตาจากซูเปอร์สตาร์นั่นคือเจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดนตอนนี้ร่างกายไม่เหมือนเดิมและอายุเยอะขึ้น แต่มาตรฐานการเล่นของเขาเขายังมี สิบหกจุดหก คะแนน แปดจุดห้า แอสซิสต์ยังเป็นฮาร์เดนที่ ไอ คิว สูงนะครับ แล้วคนสุดท้ายเนี่ยที่อยู่ในมาตรฐานระดับออสตานั่นคือดาเลียสกาแลน ดาเลียสกาแลนเล่นดีที่คลีฟแลนด์คาวาเลีย เขามี สิบแปด คะแนน หกจุดห้า แอสซิสต์เป็น point guard ที่มีแววจะรุ่งต่อไปในอนาคตนะครับ ในระดับต่อมาเนี่ยเป็นระดับสตาร์ที่เฉิดฉายในปีที่ผ่านมาและมีมาตรฐานการเล่นที่ดีดูดีมีแววเลยนะครับ เริ่มกันที่คนแรกเนี่ยนั่นคือคารีเออร์วิง คารีเออร์วิงหลังจากย้ายมาสู่ดัลลัสมาวลิก มาตรฐานการเล่นกลับมาดีเหมือนเดิม กลับมาช่วยเสริมเติมแต่งลูก้าดอนชิตได้ แล้วก็พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง แม้ว่าในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเจ้าตัวจะมีมาตรฐานตกไป แต่ตลอดปีที่ผ่านมาไคลี่สุดยอดมากๆนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยที่โดดเด่นมากๆ นั่นคือไทลิสแฮลิเบอร์ตัน ไทลิสแฮลิเบอร์ตันตั้งแต่มาอินเดียนาเพเซอร์ยิ่งเล่นยิ่งดี ผลงานในปีที่ผ่านมาพาทีมเข้าชิง Play-In Tournament แล้วก็พาอินเดียนาเพเซอร์เข้ารอบชิงแชมป์สาย เจ้าตัวเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บไปก่อน ทั้งๆที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเนี่ยทั้งปั้นทั้งจ่ายดูดีทั้งหมด ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีเฉิดฉายของไทลิสแฮลิเบอร์ตันเลยก็เป็นได้นะครับ อีกหนึ่งคนที่ปีนี้เด่นมากๆ นั่นคือไทลิสแม็กซี่หลังจากมาเป็นบทบาทการ์ดถือบอลครองเกม ทั้งการจบทั้งการจ่ายยอดเยี่ยมมากๆ แม็กซี่มี ยี่สิ สิบห้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดเก้า แอสซิสต์ติดออลสตาร์อนาคตไปได้อีกไกลนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่อยู่ในมาตรฐานที่ดีอีกหนึ่งคนเนี่ยนั่นคือดาเมียนลิลลาร์ด ลิลลาร์ดเปิดตัวไม่ดีกับมิลวอกกี้บัคแต่หลังจากจับจุดเจอ เขาก็กลับมาอยู่ในเป็นร่างของลิลลาร์ดคนเดิม เขามี ยี่สิบสี่จุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ด rebound แล้วก็การยิง สาม คะแนนยังเป็นระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรต้องสงสัย ลิลลาร์ดยังเป็นผู้เล่นตัวท็อปของ เอ็น บี เอ อยู่นะครับ ในระดับที่เกือบดีที่สุดระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ย ผู้เล่นที่ยังอยู่ในมาตรฐานซูเปอร์สตาร์นั่นคือ stephencurry เคอรี่อาจจะไม่ใช่การ์ดที่ดีที่สุดละ แต่ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีมาก เขายังมี ยี่สิบหกจุดสี่ คะแนน ยังมีแอสซิสต์ยังมีการ run เกม ยังเป็นสุดยอด point guard ใน เอ็น บี เอ แบบปฏิเสธไม่ได้ ต้องเรียนตามตรงนะครับ stephencurry ใน list รายชื่อ point guard เนี่ย ยังไงก็ยังอยู่ top five ของ เอ็น บี เอ ยังไม่ตกไปจากนี้ การยิง สาม แต้มยังไว้ใจได้ การ run เกม แล้วยิ่งถ้าคุณดูเกมจริงๆเนี่ย ยิ่งเคอรี่แก่ ยิ่งเก๋า และความคมยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับ อีกหนึ่งคนที่ปีนี้มาดีมากๆเนี่ยนั่นคือ jalenbrunson jalenbrunson โชว์ฟอร์มเรื่อยๆ ฉายแสงเรื่อยๆ มาตรฐานดีมาก เขาเล่นเลี้ยงไปเลี้ยงมายิงไปยิงมา แป๊บเดียว สามสิบ แต้มละ ตอนนี้ jalenbrunson เนี่ยมี ยี่สิบแปดจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดเจ็ด แอสซิสต์ แล้วก็พานิกฟอร์มแจ่มมากๆ เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้ jalenbrunson จะมีอนาคตที่สดใสนะครับ และคนสุดท้ายในระดับสตาร์แบบซูเปอร์สตาร์เนี่ย นั่นคือเดวินบูเกอร์ บูเกอร์รับบทบาท point guard จำเป็น ซึ่งเขาก็ทำได้ดีไม่ขัดเขิน เขามี ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน หกจุดเก้า แอสซิสต์การทำคะแนนยังเฉียบคมเหมือนเดิม การแอสซิสต์การ run เกมเติมขึ้นมา ต้องบอกว่าบูเกอร์ทำงานในตำแหน่ง point guard ได้ดีมากในปีที่ผ่านมานะครับ ในระดับสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ point guard ที่ฟอร์มการเล่นระดับ เอ็ม วี พี ต้องบอกว่ามันมีแค่ สอง คนเท่านั้นที่อยู่ในมาตรฐานนี้ คนแรกนั่นคือลูก้าดอนชิช ลูก้าดอนชิชเนี่ยติด top five เอ็น บี เอ เอ็ม วี พี ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลย ตอนแรกเนี่ยเป็นตัวเต็งด้วย แล้วก็เกาะอยู่ใน top five top three อยู่ตลอด มาตรฐานในปีที่ผ่านมาเนี่ยลูก้าดอนชิชเก่งมากๆ เขาเป็นราชาทำคะแนน เขามี สามสิบสามจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดสอง rebound เก้าจุดแปด แอสซิสต์สถิติเกือบเป็น triple double และผลงานของทีม เขาพาดัลลัสมาเวริกเข้ารอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง หลังจากผ่านมาเป็น สิบ ปีแล้ว มันอยู่ในยุคลูก้า และลูก้าก็ลากไปถึงจุดนั้นได้ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าลูก้าดอนชิชยอดเยี่ยมมากๆในรอบเพย์ออฟที่ผ่านมา แม้ว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยมันจะเหนื่อยไปหน่อย แต่เชื่อเหลือเกินว่าอนาคตของดัลลัสเนี่ยถ้ามีลูก้าอนาคตสดใส และอีกหนึ่งดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มระดับ เอ็ม วี พี นั่นคือเชกิลเจียเลซันเดอร์ ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยการคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ระหว่างเชกับโยคิชเป็นการถกเถียงกันมาโดยตลอด หลายต่อหลายคนปันใจเชียร์เชกิลเจียสอเลซานเดอร์ เขามี สามสิบจุดหนึ่ง คะแนน ห้าจุดห้า rebound หกจุดสอง assist แล้วพา โอ เค ซี เป็นทีม top ของฝั่งตะวันตกได้ ต้องบอกว่า point guard คนนี้อนาคตไกลเหลือเกิน ลูกชี้เป็นชี้ตายจังหวะตัวต่อตัว เอาตัวรอดได้เสมอ เชื่อเหลือเกินว่าอนาคตเนี่ยต้องมีชื่อเชกิลเจเลซานเดอร์ได้ เอ็ม วี พี สักครั้งหนึ่ง ถ้าเขายังรักษามาตรฐานได้ขนาดนี้นะครับ เอาล่ะ นี่คือ ห้า ระดับ point guard ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา คุณชอบใคร คุณรักใคร มีใครที่เตะตา คอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ